แสนชัยแทงแสนชัยหักล่วงลงไปครับลุกขึ้นมาก็หักลงไปอีกแล้วครับมาครับหักอีกแล้วครับโอ้ ลุกช้าเลยครับงานนี้ลุกขึ้นมาก็โดนอีกแล้วกลูเดอร์แทงดอกนี้แสนชัยเซจ้าจ้าครับลุกขึ้นมาเดินก็เตะยอดหน้าเขาให้ครับแล้วก็นี่ครับโอ้โหหน้าหงายเลยครับแสนชัยแสนชัยทำไงก่อนได้แล้วทำไงครับหักดอกนี้ครับโอ้โหสุดจริงๆมาดูแสนชัยโคตรมวยสารคามน้ำไม่ต้องครับวันนี้โคจรมาพบกับมาเซโลกลูนเดอร์นักชกชาวฮอลแลนด์นะครับแสนชัยนี่น้ำหนักหกสิบกิโลกรัมนะครับส่วนกลูนเดอร์นี่หกสิบห้ากิโลกรัมนะครับสถิติการชกนี่ครับกลูนเดอร์นี่ชกมาแล้วสิบเก้าครับชนะสิบเจ็ดครับแต่แสนชัยนี่ไม่ต้องพากครับว่ามันจะหูนี่สามร้อยกว่าเลยครับพี่น้องครับเอาไม่ต้องบอกกันครับเดี๋ยวเขารู้ว่าแสนชัยนี่ผ่านประสบการณ์มาเยอะครับเดี๋ยวถ้าเขารู้ความจริงเนี่ยเขาจะไม่เล่นกับแสนชัยนะครับนี่ครับวันนี้ก็ชกกันวันที่สิบตุลาคมสองพันสิบห้าครับในกติกาของมวยไทยเต็มรูปแบบห้ายกนะครับจะว่าไปแล้วนี่ครับการชกในวันนั้นก็ผ่านมาแล้วสิบเอ็ดปีนะครับตอนนี้แสนชัยนี่สี่สิบห้านะครับตอนนั้นก็น่าจะเป็นอายุสามสิบสี่ปีครับวันนั้นนี่ครับแสนชัยต่อน้ำหนักให้ห้ากิโลนะครับแสนชัยน้ำหนักพิกัดอยู่ที่หกสิบกิโลครับส่วนกลูนเดอร์นี่น้ำหนักหกสิบห้ากิโลครับมาครับนี่ครับส่วนสูงก็ต่อให้ด้วยนะครับจะว่าไปแล้วนะครับทุกการชกที่ผ่านมาของแสนชัยนะครับแกจะได้เปรียบอยู่สองอย่างครับก็คืออายุครับและก็ประสบการณ์บนเวทีครับอ้าวครับก่อนจะมีการชกครับก็ไหว้ครูครับนี่ครับโอ้ยเป็นนักมวยไทยนี่ครับก็ต้องไหว้ครูนะครับถ้าไม่ไหว้ครูนี่มันไม่ใช่มวยไทยนะครับนี่ครับแสนชัยก็ไหว้ครูครับลำลึกนึกถึงบุญคุณของครูบาอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้นะครับนี่ครับส่วนกรูเดอร์ก็ไหว้ไปเสร็จแล้วครับก็ไปยืนรอแสนชัยจนกว่าแสนชัยนี่แหละครับจะไหว้ครูเสร็จครับอ้าวครับหลังจากที่ไหว้ครูเสร็จแล้วครับกรรมการก็เรียกนักมวยทั้งสองฝ่ายครับมาที่กลางเวทีแล้วก็สับมือชกครับเริ่มเกมก็เป็นต่างฝ่ายต่างดูจังหวะซึ่งกันและกันครับยังไม่มีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดครับบุกหรือผลีผลามครับนี่ครับแสนชัยดูหมัดของกลูนเดอร์ครับโอ้ยแสนชัยกระโดดเตะลูกนี้ครับกลูนเดอร์บอกมันถูกหามค่อยลูกพี่อ้าวหลังจากนั้นครับนี่โกรธนะครับบังอาจมาเตะน้องชายครับโอ้โหหมัดมาดอกนี้น่ากลัวจริงๆครับแสนชัยแสนชัยต้องฉากออกมานะครับโอ้โหเตะคืนดอกนี้ครับที่ยอดหน้าเลยครับกรรมการต้องมาแยกออกครับโอ้โหดอกนี้จังเลยนะครับยอดหน้าครับแสนชัยแสนชัยนี่ครับเอาเดินเข้าหานะครับแสนชัยเตะเจาะยางไปหนึ่งดอกครับกลูนเดอร์ครับนี่กลูนเดอร์ก็หมัดมาครับกอดแล้วครับแสนชัยแสนชัยทำยังไงครับนี่โอ้โหแทงครับกลูนเดอร์แทงไปหนึ่งดอกครับแสนชัยแสนชัยยังทำอะไรไม่ถนัดครับกรรมการแยกออกครับอ้าวเอาหูหมัดมาอีกแล้วครับหมัดของกลูนเดอร์ครับเจาะยางครับแสนชัยขยับเข้าหาครับแสนชัยแสนชัยแสนชัยทำได้ไหมครับแสนชัยนี่ครับกระโดดเตะลูกนี้ครับอื สวยงามครับอ่ากลูเดอร์ก็ไม่กลัวแล้วครับขยับเข้าหาครับขยับเข้าหาเลยหมัดนำมาก่อนแล้วครับกลูเดอร์กลูเดอร์โอ้โหส่วนสูงนี่ชัดเจนเลยนะครับว่าแหมสูสีกันครับอ้าวสูสีกันครับอ้าวงานนี้ครับแสนชัยแข้งซ้ายครับกลูเดอร์รับครับอ้าวอ้าวแสนชัยขยับเข้าหาเตะจอยางไปอีกหนึ่งดอกครับหูบวกหมัดเลยครับกลูนเดอร์ครับแต่ว่าโดนของแสนชัยนะครับอ้าวขยับเข้าหานะครับกลูนเดอร์แยบครับแยบแล้วฉากออกครับนี่ครับแยบหูสาวหมัดเข้าไปใส่นะครับแสนชัยแสนชัยแสนชัยต้องระวังนะครับเพราะว่ากลูเดอร์นี่หมัดแกดูสวยน่ากลัวเหลือเกินครับอ้าวอ้าวขยับเข้าไปหาครับกลูนเดอร์ครับยาวด้วยครับได้เปรียบส่วนสูงครับความยาวเวลาต่อยเนี่ยมันจะถึงก่อนครับเวลากอดนี่ก็จะได้เปรียบครับคนสูงครับนี่ครับแสนชัยเตะครับแล้วก็หมัดมาครับอูแทงดอกนี้ครับแล้วก็กอดครับหักดอกนี้ไม่ลงครับกลูนเดอร์แข็งครับโอ้โหกรรมการต้องมาแยกออกครับกลูนเดอร์กลูนเดอร์กลูนเดอร์ทำยังไงครับกลูนเดอร์กลูนเดอร์กลูนเดอร์นี่ครับแทงเข้าไปครับไม่ถึงครับแสนชัยถอยออกมาครับนี่ครับรัดแล้วครับอ้าวพี่เลี้ยงเอ้ยกรรมการครับกรรมการมาแยกออกไปครับอ่าสับมือชกต่อครับแสนชัยขยับเข้าหาครับกลูนเดอร์โอ้โหแข้งซ้ายของแสนชัยดอกนี้ครับจังๆเลยครับดอกนี้แสนชัยขยับเข้าหาอีกแล้วครับแสนชัยแสนชัยขยับเข้าหาครับนี่ครับจิ้มลำตัวครับมาขยับเข้าไปอีกแล้วครับแสนชัยครับปิดพื้นที่ได้ไหมครับ นี่ครับเจาะยางเข้าไปครับกลูเดอร์กลูเดอร์ครับก็ฉากออกด้านข้างครับนี่หมัดแสนชัยมาแล้วครับกลูเดอร์โอ้โหสวนดอกนี้ครับแสนชัยหน้าหงายเลยครับอ้าวแสนชัยก่อแล้วครับนี่ครับหูลงมาแล้วหักแบบนี้ครับล่วงลงไปครับแสนชัยอยู่ข้างบนครับกลูเดอร์อยู่ข้างล่างครับลุกขึ้นมาโอ้โหดูจะช้าหน่อยนะครับกลูเดอร์ครับโดนทับไปดอกนี้ครับลุกขึ้นมาครับแสนชัยแสนชัยขยับเข้าหาครับแสนชัยอ่าเป็นกลูเดอร์กลูเดอร์บ้างนะครับกลูเดอร์กระโดดย่อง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 ครับอ้าวเดินขาเตะขวาครับแล้วหมัดตามครับอ้าวแสนชัยก็รวบครับเก็บแล้วครับทำได้ไหมทำกันได้ไหมครับกรรมการแยกออกครับพี่แสนชัยอารมณ์ดีจริงๆครับโบกไม้โบกมือครับอ้าวเดินเข้าหาครับกลูนเดอร์ครับอ่าหมดยกแรกครับไปกินน้ำกินท่าครับในระหว่างที่นักมวยนี่พักกินน้ำกินท่าครับเราก็มาดูนี่ครับผลงานที่ผ่านมาครับนี่ดอกแรกก็นี่หูแทงไปดอกนี้ครับเดินเข้าหาครับนี่ครับสายดอกนี้นะครับเต็มเต็มเลยนะครับ นี่อีกจังหวะหนึ่งครับเดินนี่กระโดดเตะดอกนี้ถ้าโดนนี่จะแจ่มมากเลยครับโอ้โหกลูเดอร์นี่แกก้มลงไปต่อยดอกนี้แสนชัยก็นี่ครับคือนะครับนี่ครับโอ้โหหมัดหมัดของกูนเดอร์นี่ครับแสนชัยนี่หงายเลยนะครับแต่ว่าแก้ดอกนี้นี่สวยจริงๆครับเอาละครับหลังจากที่ทั้งคู่นะครับกินน้ำกินท่าอิ่มแล้วครับก็มาดูยกสองกันแล้วครับเริ่มเกมครับแสนชัยขยับเข้าหาครับแสนชัยโอ้โหกลูเดอร์นี่ออกหมัดก่อนเลยนะครับนี่แล้วเตะอีกดอกหนึ่งครับแสนชัยขยับเข้าหาครับสาวแล้วครับกลูนเดอร์ล็อกได้แล้วครับทำยังไงครับล็อกได้โอ้โหฟันศอกครับดอกนี้ครับแสนชัยแสนชัยตีโต้ครับดอกหนึ่งอ้าวกรรมการแยกออกมาครับแบบนี้ครับแสนชัยก็ขยับเข้าหาแล้วสิครับโดนเตะขาไปหนึ่งดอกครับแสนชัยโดนอีกดอกครับแต่ไม่แรงนะครับนี่ครับกลูเดอร์แกยับแล้วก็ออกด้านข้างครับแสนชัยเดินเข้าหานะครับนี่ครับโอ้โหหมัดหมัดกลูนเดอร์ครับหมัดกลูนเดอร์ครับอ้าวแสนชัยแสนชัยขยับเข้าหาครับแสนชัยแสนชัยครับแสนชัยทำยังไงครับกลูเดอร์ต่อยก่อนเลยครับแสนชัย แสนชัยขยับเข้าหาครับนี่ถีบนำไปก่อนหนึ่งดอกครับกลูนเดอร์ก็เจาะยางครับนี่โอ้โหแข้งสายดอกนี้นี่ครับเต็มเต็มเลยนะครับเอาแสนชัยแสนชัยทำยังไงครับแสนชัยกลูเดอร์นี่แกไม่อยู่กับที่นะครับแกวนออกด้านข้างครับแสนชัยก็ขยับไปเรื่อยๆครับขยับปิดมุมไปเรื่อยๆครับเอาครับเตะมาดอกนี้ครับแสนชัยแสนชัยโอ้ยนี่แกตอดเรื่อยครับนี่กระโดดบาทาลูกพักครับแต่ว่ามันไม่ถึงนะครับเอานี่ครับหมัดมาแล้วครับแทงไปอีกดอกครับแสนชัยเกาะได้แล้วครับทำยังไงครับตีได้ไหมหักดอกนี้ครับก็ล่วงลงไปครับจะเหลืออะไรครับลุกขึ้นมาครับกรูเดอร์ลุกขึ้นมาแล้วลุกขึ้นมาแล้วนี่เดินเข้าหาเกาะอีกแล้วครับเกาะอีกแล้วครับแสนชัยแสนชัยหักอีกแล้วครับโอ้โห นี่รู้สึกจะช้าแล้วนะครับโดนลงไปแบบนี้บ่อยๆครับแสนชัยเดินเข้าหาแล้วครับแสนชัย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 นี่ครับหมัดแทงอีกดอกนึงครับกรูเดอร์ก็โต้ด้วยหมัดครับอ้าวกรูเดอร์กรูเดอร์หมัดมาครับเกาะอีกแล้วครับแสนชัยทำได้ไหมแสนชัยหักอีกแล้วครับโอ้โหนี่ถ้าไม่ติดเชือกนะครับตกเวทีครับเอาลุกขึ้นมาครับลุกขึ้นมาครับมาชกครับเอาแสนชัยก็ยังฝ่ายเดินเข้าหาครับนี่ขยับเข้าหาครับกรูเดอร์ก็ทิ่มหมัดแล้วก็ออกซ้ายขวาครับเอาแสนชัยก็ถีบนำแล้วครับตอนนี้เดินเข้าหาครับโอ้โหแทงมาดอกนี้ไม่ถึงนะครับแสนชัยก็เห็นก่อนครับแล้วขยับเข้าหาครับแสนชัยกลูนเดอร์กลูนเดอร์โอ้โหเต้นใส่เลยครับนี่เตะก็ไม่โดนแล้วครับโอ้โหดอกนี้ครับลงกระแทกพื้นแบบไม่มีเบรกเลยนะครับอ้าวลุกขึ้นมาครับแสนชัยเดินเข้าหาครับแสนชัยแสนชัยเตะซ้ายครับอ้าวรวบแล้วครับรวบแล้วครับกลูเดอร์แกก็ล็อกไว้ครับไม่ให้ทุ่มครับกรรมการมาแยกออกครับมาอ่าชกครับอ้าวเดินเข้าหาแล้วครับแสนชัยแสนชัยซ้ายอีกดอกครับกรูเดอร์กรูเดอร์หมัดมาแล้วครับกอดครับแสนชัยนี่โหนนะครับพอกอดแล้วโหนะครับหักอีกดอกครับโอ้โหดอกนี้นะครับติดเชือกนะครับนี่ครับอ้าวลุกช้าแล้วครับกรูเดอร์กรูเดอร์ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาแล้วทำไงต่อครับแสนชัยนี่แหละครับแสนชัยเป็นฝ่ายเดินเข้าหาครับแสนชัยแสนชัยหมัดมาเข้าอีกดอกนึงครับแล้วครับกอดแล้วทำได้ไหมครับทำได้ไหมครับโอ้โหทำไม่ได้ครับกรรมการมาแยกออกครับมาครับชกครับแสนชัยแสนชัยไอ้ซ้ายไปดอกหนึ่งครับกลูนเดอร์นี่ครับกระโดดเข้าหาครับพายุหมัดครับไอ้กอดแล้วครับอ้าวนี่ครับแกคล้องนี่ครับแกกอดคล้องแขนแสนชัยไว้เลยนะครับกลัวว่าแสนชัยจะทุ่มครับนี่ครับอ้าวแยกออกมาแล้วเดินเข้าหาครับแสนชัยแทงไปหนึ่งดอกครับรัดแล้วก็ทุ่มลงไปครับแสนชัยก็อยู่ข้างบนนะครับกลูเดอร์ก็อยู่ข้างล่างครับอ้าวหมดยกพอดีครับไปกินน้ำกินท่ากันก่อนครับนี่ยกสองนี่ครับแสนชัยยังดูกระปี้กระเป๋านะครับแสนกลูเดอร์ก็ดูดีอยู่ครับอ้าวอ่ากินน้ำกินท่ากันก่อนครับและแล้วก็มาดูครับสิ่งที่ผ่านมาในอดีตครับเป็นยังไงครับนี่ครับที่หมัดแบบนี้พายุหมัดแบบนี้ครับแสนชัยหักแล้วทุ่มลงไปครับโอ้โหนี่แหละครับลูกช้าครับกูเดอร์แทงมาดอกนี้ครับแสนชัยแสนชัยนี่แหละครับแสนชัยเกี่ยวดอกนี้โอ้โหไม่อยากพากเลยครับลงแบบไม่มีดิสเบรกเลยนะครับเต็มเต็มจังๆเลยครับแข้งซ้ายดอกนี้ก็น่าดูครับของแสนชัยครับกอดแล้วนี่ครับโหนแบบนี้นะครับแสนชัย โหนแล้วก็นี่ครับแทงครับแทงแบบนี้แหละครับคือเทคนิคของแสนชัยครับแข้งซ้ายของแสนชัยครับเอาละครับหลังจากที่กินน้ำกินท่าให้น้ำให้ท่ากันเรียบร้อยแล้วครับก็มาดูยกสามครับนี่ยกสามเริ่มมาก็เป็นแสนชัยเหมือนเดิมครับที่เป็นฝ่ายเดินเข้าหาครับแต่กลูนเดอร์เนี่ยออกอาวุธก่อนตลอดนะครับนี่ครับก็คืนด้วยแข้งซ้ายครับหมัดมาครับกลูนเดอร์กลูนเดอร์ขยับเข้าหาแล้วครับหมัดแต่ก็โดนหมัดสวนโอ้แทงดอกนี้แต่โดนจับเกี่ยวร่วงลงไปครับเอาลุกขึ้นมาครับแอแสนชัยครับแสนชัยครับแสนชัยขยับเข้าหากลูนเดอร์เคลียร์ครับเคลียร์แล้วก็ต่อยครับดอกนี้ครับอ้าวแสนชัยก็ขยับเข้าหาเหมือนเดิมครับอ้าวแสนชัยแสนชัยเตะลมครับไม่โดนครับกลูนเดอร์กลูนเดอร์นี่ครับจิ้มลำตัวแสนชัยก็คืนด้วยซ้ายครับอ้าวขยับเข้าหาแล้วครับแสนชัยแสนชัยกลูนเดอร์เตะซ้ายอ้าวแสนชัยแสนชัยแสนนี่เตะสูงเลยครับแต่มันไม่โดนหรอกครับแสนชัยกินหลบแล้วครับนี่ครับหมัดมาครับหนึ่งสองครับเอาหมัดอีกแล้วครับแทงอีกดอกหนึ่งครับเกาะได้แล้วครับทำยังไงครับหักลงไหมหักลงไหมครับไม่ลงครับกรรมการมาแยกออกไปชกครับอ้าวชกครับแสนชัยแสนชัยครับโอ้โหประสานแข้งดอกนี้ครับออกลื่นครับแสนชัยลื่นครับเอาละครับถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยครับแสนชัยกับกลูเดอร์นี่บ้านก็คงจะไม่ห่างกันเท่าไหร่ครับเพราะว่ามันก็คล้ายๆกันครับอย่างแสนชัยนี่เมืองที่อ่าหน้าร้อนนี่ครับหน้าเมษานี่จะบอกว่าฮ้อนครับแต่ว่ากลูนเดอร์เนี่ยครับบอกว่าฮ้อนแลนด์ครับอยู่ไม่ได้ก็ต้องฮ้อนแลนด์ครับอ้าวมาพูดเรื่องมวยกันต่อครับแสนชัยนี่ครับแสนชัยขยับเข้าหาแล้วครับแสนชัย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 แสนเอากลูเดอร์พายุหมัดกลูนเดอร์มาแล้วครับแต่ติดนี่ครับเกาะได้แล้วครับแสนชัยเกาะได้แล้วทำได้ไหมทำได้ไหมครับอ้าวครับกรรมการแยกออกไปครับซุกกันต่อครับอ้าวแสนชัยขยับเข้าหาครับโอ้โหแข้งมาแล้วครับนี่ครับกระโดดมาดีกระโดดครับแต่มันใกล้เกินไปครับมันทำไม่ถนัดครับนี่อ้าวน่วมรุดลูกพี่น่วมรุดใส่ให้ก็ลูกพี่แสนชัยว่าน่วมรุดหนาวจับเข่ามุมก่อนเข่ามุมก่อนเดี๋ยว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 ใจเย็นๆเด้อเถ่าเด้ออ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอดก่อนถอดก่อนโอ้ยมันใส่บ่ได้เอามามาเอาลุยซกเหมือนว่าอ้าวครับแสนชัยเดินเข้าหาแล้วเกาะแล้วผลักออกครับแสนชัยแสนชัยแสนชัยขยับเข้าไปครับขยับทีละนิดทีละนิดครับแสนชัยซ้ายดอกนี้ครับอ้าวกลูเดอร์กลูเดอร์ทำยังไงครับกลูเดอร์จะออกอาวุธครับแสนชัยโอ้โหหักดอกนี้ครับนี่ครับโอ้โหกระโดดแทงอีกดอกครับอ้าวครับแล้วกอดนี่นะครับแสนชัยก็รวบเอวแล้วสิครับแบบนี้ครับทำอะไรไม่ถนัดแน่นอนครับโดนรวบแบบนี้ครับแสนชัยเดินเข้าหาครับอ้าวนี่ทิ่มลำตัวครับแล้วขึ้นบนครับเกาะอีกแล้วครับโหนอีกแล้วครับโหนแบบนี้บ่อยๆนะครับเสียแรงนะครับโอ้โหเด้งตีดอกนี้ก็ฮาบันเทิงจริงๆครับอ้าวแยกได้แล้วแยกได้แล้วครับมามาโอ้ยอย่ากอดนานครับรู้สึกจะรักกันพิเศษครับยกนี้กอดกันนานเหลือเกินครับมาอ้าวครับแสนชัยแสนชัยนี่กูเดือต่อยก่อนเลยครับนี่ แสนชัยฉากออกนะครับเตะคืนดอกนี้หมัดอีกดอกหนึ่งเข่าอีกดอกหนึ่งครับเอาเกาะได้แล้วทำไงครับหักดอกนี้ครับอุ้ยนี่ถ้าซ้ำเข่าเข้าไปนี่ครับอุ้มไม่อยากจะพูดไม่อยากจะพากไม่อยากจะพูดเลยนะครับว่าจะลุกขึ้นมาได้หรือเปล่าครับเอาเดินเข้าหานะครับกูนเดอร์ครับกูนเดอร์ต้องเดินให้ไวกว่านี้นะครับเพราะว่าดูจากที่ผ่านมาเนี่ยเป็นรองแสนชัยเยอะครับโอ้โหดอกนี้ครับถือว่าเสียหายเลยทีเดียวครับมาร่วงแบบนี้ครับเอาละครับหมดยกพอดีครับไปกินน้ำกินท่ากันก่อนครับและในระหว่างที่นักมวยทั้งสองฝ่ายนะครับกินน้ำกินท่าพักผ่อนอยู่นะครับเราก็มาดูผลงานที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับว่าจะเป็นยังไงครับนี่ครับดูนี่จังหวะนี้ครับแทงมาแบบนี้ครับแสนชัยก็ฉากออกด้านข้างครับนี่ ซ้ายดอกนี้แต่โดนสวนนี่สิครับโอ้โหจังเลยนะครับดอกนี้และนี่ก็เป็นอีกจังหวะครับนี่ครับโอ้โหท่าเก่งของพี่แกทำไม่สำเร็จครับเพราะอยู่ใกล้เกินไปครับนี่ครับโดนหักดอกนี้แล้วตามมาครับเข่าลอยครับโอ้โหดอกนี้ก็บันเทิงเหมือนกันนะครับนี่แสนชัยครับขยับเข้าหาแบบนี้แล้วก็เตะไปหนึ่งดอกครับหมัดอีกหนึ่งดอกแทงอีกหนึ่งดอกนี่ครับของแท้ของอร่อยเลยครับแล้วตามด้วยดอกนี้ครับหักแบบนี้ก็ถูยจะซ้ำเข่านี่ครับไม่อยากจะพากเลยนะครับนี่เตะมาแบบนี้ก็โดนเขี่ยแบบนี้ตูดทิ่มดินไม่มีเบรกเลยครับอ้าวครับหลังจากที่ทั้งคู่นะครับพักให้น้ำให้ท่ากันเรียบร้อยแล้วครับกรรมการก็เรียกนักมวยทั้งสองคนครับมากลางเวทีครับมาครับยกที่จะเริ่มต่อไปนี้ก็คือยกสี่ครับมาดูว่าครับว่าใครจะหมดก่อนครับอ้าวครับยกสี่เริ่มขึ้นแล้วครับกรรมการเรียกมาแล้วครับสับมือโซกครับเอาละครับแสนชัยแสนชัยอ๋อครับเป็นกลูเดอร์ครับกลูเดอร์นี่ครับที่เป็นฝ่ายเดินเข้าหาครับเพราะว่าคะแนนตามเยอะครับนี่ครับขยับเข้าหาแล้วครับกูนเดอร์นี่โดนแข้งซ้ายของแสนชัยครับแสนชัยแสนชัยแสนชัยทำยังไงครับแสนชัยโอ้แสนชัยแข้งซ้ายดอกนี้ครับจังๆเลยนะครับดอกนี้ครับนี่ก็คืนเหมือนกันครับกูนเดอร์ครับเตะสุยดอกนี้ครับอ่ากระโดดหยองหยองแล้วครับเดินเข้าหาครับแสนชัยเกาะแล้วครับเกาะแล้วครับหักได้ไหมครับไม่ได้ครับกลูนเดอร์ครับกูนเดอร์แกเกี่ยวไว้เลยครับไม่ให้ปั๊มครับนี่ครับแต่ก็โดนแทงไปหนึ่งดอกครับกรรมการกรรมการแยกออกมาครับซุกครับแสนชัยแสนชัยเดินเข้าหาครับนี่จับขาได้แล้วครับทุ่มลงไปดอกนี้ครับโอ้โหจังจังเลยนะครับดอกนี้ลุกขึ้นมาแสนชัยก็เป็นฝ่ายเดินเข้าหาเหมือนเดิมครับนี่ครับเอาครับกูนเดอร์กูนเดอร์กูนเดอร์อ้าวกูนเดอร์กูนเดอร์ตามอยู่นะครับกูนเดอร์ต้องเดินครับเอาแสนชัยรวบใต้ปีครับเรียบร้อยแล้วก็หักทุ่มลงไปดอกนี้อุ้ยพี่น้องเอ้ยจังครับขนาดดอกนี้เอาลุกขึ้นมาครับกลูเดอร์กลูเดอร์ขยับเข้าหาครับเตะลงไปหนึ่งดอกครับแสนชัยแสนชัยแสนชัยว่ายังไงครับแสนชัยทำได้ไหมแสนชัยแสนชัยแสนชัยโอ้โหเข่าของกลูเดอร์ครับดอกนี้ครับแสนชัยแกก็รวบไว้นะครับทำอะไรกันต่อไม่ได้ครับกรรมการมาแยกออกมาครับซกครับเพื่อนว่าอ้าวยางเข้าหาแล้วครับยางเข้าหาแล้วครับกูเดอร์กูเดอร์กูเดอร์ทำได้ไหมกูเดอร์โอ้โหโดนศอกแสนชัยครับดอกนี้แล้วก็รวบครับนี่แกก็ยกศอกปักนี่ปักมาแบบนี้พี่ก็ทุ่มสิน้องอ้าวลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมามาสู้กันต่อมาแสนชัยแสนชัยแสนชัยตั้งรับแล้วครับตอนนี้ครับกรูเดอร์กรูเดอร์ขยับเข้าหาขยับแบบนี้ขยับห่างๆแบบนี้ขยับห่างแบบนี้ขาห่างแบบนี้ระวังโดนเตะนะครับนี่ครับทิ่มลำตัวแล้วครับนี่ศอกอีกดอกหนึ่งครับรวบเอวครับแล้วก็แทงครับหักทิ้งลงไปครับโอ้โหดอกนี้ลุกเร็วๆหน่อยกรูเดอร์กรูเดอร์ลุกเร็วๆหน่อยครับมาดูดยองๆเดินเข้าหาต่อครับมามาแสนชัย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 ครับโอ้โหยังทำอะไรไม่ถนัดนะครับตอนนี้เอาหมัดมาแล้วครับกรูเดอร์เตะอีกดอกครับแต่มันก็เป็นไปปลายเท้านะครับมันไม่หนักไม่หน่วงอะไรครับนี่ครับกอดแล้วครับกอดแล้วครับทำได้ไหมครับโอ้ทำไม่ได้ครับกรรมการต้องมาแยกออกไปครับมาต่อครับชกต่อครับเดินเข้ามาก็โอ้โหถีบดอกนี้นะครับเสียสุนัขเลยนะครับโอ้โหดอกนี้มันลื่นหรือเปล่าครับโอ้ครับมันลื่นจริงๆครับลุกขึ้นมาครับลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาขยับเข้ามาหาครับแสนชัยแสนชัยแสนชัยนี่ทิ่มหมัดเข้าไปครับเกาะได้แล้วครับเกาะได้แล้วแทงไปหนึ่งดอกแทงอีกดอกแทงอีกดอกโอ้โหแทงครับแทงแบบซอยๆทีๆเลยครับอ่า กรรมการแยกทั้งคู่ออกจากกันครับชกต่อครับกูเดอร์ถีบครับกูเดอร์เดินเข้าหาครับกูเดอร์เอากูเดอร์ต่อยมาครับไม่โดนครับแสนชัยกระรวบแล้วก็แทงครับเอาดอกนี้ครับแทงนี่ครับบอกแล้วครับให้ระวังดีๆครับมากอดกับแสนชัยครับลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาครับนี่ครับแทงอีกดอกหนึ่งครับแสนชัยแสนชัยแสนชัยรวบครับทุ่มลงไปอีกแล้วครับอ้าวครับโอ้โหดูแกลุกช้าเหลือเกินครับตอนนี้กูเดอร์เดินเข้าหาครับแสนชัยแสนชัยรวบอีกแล้วครับแสนชัยทำยังไงครับแสนชัยโอ้ค้างไว้ครับกรรมการมาแยกออกครับเพราะว่าทำอะไรกันไม่ถนัดครับอืมมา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 ต่อกันเลยอ้าวครับหมดยกที่สี่ครับอ้าวครับพักกินน้ำกินท่าแสนชัยมาให้น้ำก่อนแสนชัยอย่าเพิ่งเดินครับมามาให้น้ำก่อนโอ้โหแกไปทักทายแฟนๆครับมามาให้น้ำครับอ้าวครับหลังจากที่นักมวยทั้งคู่นะครับชกกันมาสี่ยกแล้วครับก็ไปกินน้ำกินท่าครับเราก็มาดูผลงานที่ผ่านมาของนักมวยทั้งคู่ครับดูจังหวะนี้ครับนี่ครับเตะมาจับขาแล้วก็นี่ครับหักลงไปแบบนี้ครับโอ้โหอ้าวลุกขึ้นมาหักแล้วก็ทุ่มอีกแล้วโอ้โหอย่างจังเลยนะครับดอกนี้ครับนี่ครับเกาะศอกไปหนึ่งดอกลัดเอวลัดเอวแล้วทำไงครับกรุนเดอร์ปักศอกแสนชัยทุ่มลงไปครับโอ้โหนี่แหละครับเหลี่ยมของแสนชัยครับมาครับนี่ตัดลำตัวครับและศอกครับแสนชัยลัดใต้ปีกแทงไปหนึ่งดอกแล้วหักเทลงไปครับลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาครับอีกนี่ครับดอกหนึ่งครับหักแบบนี้ครับคือเหลี่ยมของแสนชัยนะครับแกสุดจริงๆครับแต่ละดอกนี่ครับลงหนักๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่ก็อีกลูกหนึ่งครับอ้าวครับหลังจากที่นักมวยทั้งคู่นะครับพักให้น้ำให้ท่านะมีแรงมาสู้กันต่อแล้วครับก็มาดูครับยกสุดท้ายท้ายสุดครับคือยกที่ห้าครับกรรมการเรียกนักมวยทั้งคู่เข้ามาสู่เวทีครับอ่าครับเริ่มครับสับมือชกครับเริ่มเกมก็เป็นกูนเดอร์นี่แหละครับที่เป็นฝ่ายเดินเข้าหาแล้วสาดแข้งครับแสนชัยครับแสนชัยทำยังไงครับแสนชัยถอยครับแสนชัยหลบหมัดครับแล้วก็กอดครับนี่ครับขึ้นขี่แบบนี้โหนครับเหมือนจะสับศอกแต่ก็ไม่สับครับดอกนี้ครับอ้าวกลูนเดอร์ครับเดินเข้ามาครับต้องเดินให้เร็วกว่านี้ครับกระโดดสลับเข่าครับนี่ครับแสนชัยก็กอดกินเรียบแล้วครับเก็บหมดแล้วครับอาวุธครับไม่ให้ทำอะไรได้ครับ มาครับกรรมการแยกครับอ้าวกูเดอร์เดินเข้าหาครับแทงเข้าครับก็ไม่ถึงครับแสนชัยแสนชัยโอ้โหหลบหมัดลูกนี้แล้วก็รวบครับแล้วก็มาอยู่ข้างหลังอีกแล้วครับโอ้โหหลังบ้านอีกแล้วแสนชัยครับเอาละกูนเดอร์เดินเข้าหาแล้วครับกูนเดอร์กูนเดอร์เขี่ยเบาๆครับกูนเดอร์กูนเดอร์กูนเดอร์ขยับเข้าหาครับกูนเดอร์กูนเดอร์แทงดอกนี้ครับแสนชัยแสนชัยบ้างไหมแสนชัยแสนชัยทีบครับกูนเดอร์กูนเดอร์กูนเดอร์ขยับมาหาก็ไม่โดนครับทำอะไรไม่ได้ครับแสนชัยแสนชัย แสนชัยแสนชัยแสนชัยครับนี่ครับติดชิงติดชิงกันอยู่ครับพอยกห้าแล้วนะครับเก็บอาวุธเรียบครับแสนชัยนี่ครับแทงเบาๆครับหัก โอ้โหลงไปอีกแล้วครับลุกขึ้นมาก็ลุกช้าแล้วครับอ้าวเบิกเดินเข้าหาเดินเข้าหาแสนชัยแสนชัยทำไงครับแสนชัยหมัดหนึ่งสองครับเกี่ยวล่วงลงไปอีกแล้วครับลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลูนเดอร์ลูนเดอร์วิ่งเลยกูนเดอร์กูนเดอร์วิ่งเข้าไปหาแล้วครับแสนชัยแสนชัยแสนชัยนี่ครับแสนชัยนี่ครับทิ่มลำตัวครับนี่แล้วก็รวบครับอ้าวครับกรรมการต้องแยกครับเพราะว่าทำอะไรไม่ถนัดแล้วครับแบบนี้ครับกอดแบบนี้ครับมาซกผลว่าอ้าวครับกรูนเดอร์กรูนเดอร์อู้โดนอะไรครับลูกนี้โดนอะไรครับ ไม่โดนครับมันลื่นครับอ้าวต่อครับแสนชัยเตะไปหนึ่งดอกครับมากรูนเดอร์สาวหมัดโอ้โหก้มลงมาดอกนี้โดนแทงครับอย่างจังเลยนะครับดอกนี้กรูนเดอร์นี่ลุกช้าเลยครับเดินเข้ามาหาครับทีมาก็โดนเกี่ยวอีกแล้วครับโอ้โหเหวี่ยงดอกนี้ครับดีนะครับไม่ล่วงครับอ่าแยกออกมาครับต่อครับแสนชัยแสนชัยว่ายังไงครับติดชิงติดชิงแตะมือนะครับแสนชัยนี่ครับกระโดดสลับขาเตะไปหนึ่งดอกครับหาเหลือเกินครับหาเหลือเกินนี่เดินเข้าหาครับนี่ครับหูกอดนะครับกรูนเดอร์กรูนเดอร์โดนเทอีกแล้วครับลุกขึ้นมาที่กรูนเดอร์กรูนเดอร์ลุกขึ้นมาครับสับมือชกต่อเดินเข้าหาครับแสนชัยแสนชัยทำไงครับแสนชัยแสนชัยครับหมัดหนึ่งอ้าวกอดแล้วครับเก็บอาวุธเรียบครับทำอะไรไม่ได้ครับกรูนเดอร์ครับกรรมการต้องมาแยกออกครับแยกแยกแยกหุ่นไปกลางเวทีวิ่งนอหุ่นอาวุธงุนงิดได้หุ่นว่าอ้าวเดินเข้าหาครับแสนชัยก็เก็บอาวุธครับนี่ก็หักล่วงลงไปอีกแล้วครับโอ้โหอยู่แต่ข้างล่างเลยครับเป็นคนอือหือเป็นคนเมืองล่างหรือเปล่าครับโดนแสนชัยหักลงไปแบบนี้ครับอ้าวลุกขึ้นมาก็วิ่งเข้ามาครับอ้าวแสนชัยแสนชัยแสนชัยทำไงครับนี่ครับกอดรวบครับเก็บอาวุธเรียบร้อยครับทำอะไรไม่ได้จริงๆครับอ้าวกรรมการครับกรรมการแยกออกมาครับกูนเดอร์ยังไม่ยอมแพ้ครับเดินเข้าหาครับแสนชัยหนึ่งหูหลอกต่อยท้องดอกนี้แล้วก็รวบครับนี่ครับอืมสุดจริงๆครับแสนชัยนะครับแกเหมือนจะทำข้างบนนะครับแต่แกต่อยข้างล่างครับอ้าวกลูนเดอร์กระโดดใส่ครับแบบนี้ก็โดนทุ่มสิครับโอ้โหดอกนี้ครับลุกขึ้นมาครับลุกขึ้นมากลูนเดอร์ครับโอ้โหหมดเวลาการแข่งขันครับอ้าวครับมาลุ้นกันเลยครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะในการแข่งขันในครั้งนี้ครับเอาละครับในระหว่างที่รอกรรมการนะครับรวบรวมคะแนนนะครับก็มาดูผลงานที่ผ่านมาครับแสนชัยเข้าหลังบ้านตีแบบนี้หักแบบนี้ครับคือแสนชัยครับนี่ดูสวยๆครับ นี่ครับจังหวะกระโดดสลับขาเตะครับนี่กูนเดอร์กระโดดเข้าหาแบบนี้แล้วก็ลงแบบนี้ครับเอาละครับผลการตัดสินออกมาแล้วครับผู้ชนะก็ไม่มีปัญหาครับแสนชัยครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนครับเอายังไงก็ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามผมไว้ด้วยนะครับชอบยังไงไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับด่าได้นะครับแต่อย่าแรงครับ <laughs>